สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ฟิล์มรถไถซิ่งนะครับ วันนี้อยู่กับ mu สี่เก้าศูนย์สอง นะครับ คันที่ติดเทอร์โบเหรอพี่น้อง วันนี้มาลงหน้า หน้าลมครับ หน้าไถไว้แล้วนะครับ สิมาปั้นดำมาสั่น น้ำกาเมื่องรถครับพี่น้องจากลายพอลายเลย บักลายเลยแหละนะครับ ฝนดีครับทางนี้ บอกคือจังทางบ้านผมครับ เบิ่งครับมาแบบเต็มเต็มจะๆเลยล่ะเบิ่งเอาเลยพี่น้อง อ่าโอ้ยสุดยอดสุดยอด ได้การได้การ <laughs> โอ้ยเทอร์โบนะ แต่เทอร์โบกินขาดแล้วครับ กินขาดแล้วเทอร์โบเนี่ย ได้การครับได้การ กับปั้นทั้งสี่กับไรละ สองร้อยห้าสิบคือเก่านะครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับว่าสิลมมาลมนะครับ โอ้ทางคุณยั่วแล้วนะครับ ทางคุณเอาแล้ว มางามกันครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อเพื่อ สิบ่ได้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องฟิล์มรถไถซิ่งนะครับ รถโหดนะครับกันนี่คนขับก็แห้ง รถก็แห้งบวกกันเข้าไปอีกสุดยอด ก็อยากลงไปใช่พี่น้องไกลๆอีดอกมันถังเป็นน้ำสกปรกนะครับ เพราะว่าผมกับบ่ได้ใส่กัน รองเท้ามา บ่ได้ใส่บูทมา <laughs> เอา ยอดสุดยอดครับสุดยอด งานนี้เสียแม่นเพิ่นสั่งกัน <laughs> อ๋อสุดยอดเหรอ โอ้ยเสียงเทอร์โบไหม โหดอีหลีวะ โอ้สุดจัดสุดจัดครับสุดจัด นี่แหละนะครับอ่าหน้าน้ำ ก็ลงได้นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ก็ลงได้คือกันนะครับ แต่ถามว่า แพ้ แอล ห้าสิบ บ่ก็ บอกเลยว่า กับ กับแพ้นะครับแต่ว่าขันเป็นหน้าน้ำขันบ่ลมกับกับว่าแพ้ดอกนะครับออด อู้ อู้ โอ้ โอ้ โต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  กับได้ช็อตเด็ดครับว่างั้น สุดจัดสุดจัด <laughs> เออ โอ้ดีเรือ <laughs> เบ้ยการอะไรทำกับผม เจือดเถอะเสียแม่นนะ อ่าจะเป็นภาพมืดๆก็ขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่ามันไทยย้อนแสงนะครับพี่น้อง โอ้อยู่บ่อยู่นะครับ โอ้ โอ้ โหดเกิน รถมีแต่บัวมันมาอยู่ดอกว่าสั่น <laughs> มันคุยเลย โหดแท้โหดแท้ <laughs> เออ เพิ่นว่า เป็นหยังเพิ่นคือปันโนนใส่เพิ่นเพิ่นคือบ่วนหัวคือยังข้องกันนะครับเพิ่นว่า ผมสอบถามเพิ่นตะกี้นะครับ เพิ่นว่าวนใส่โอกาสที่เฮาสิยำหัวงานมันสิมีหน่อยนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้เรียนของเก่าเลยครับพี่น้อง เฮาสิแบบเริ่มของใหม่ไปเรื่อยๆไหมครับบอกง่ายๆคือยังเฮาไถควายอ่ะสมัยตะกี้ไหมครับ นั่นแหละพี่น้อง เอ้ยมีการถอยซะอีกถอยอีก มับลงไหม <laughs> ยังปั้นบ่ละเอียดใช่ป่ะพี่น้องไม่จังไหน ใช่ไหม คือปั้นละเอียดดีอยู่ จังไหนครับ น่าสิร้อยละมั้งอันปั้นน้ำเนาะ มันก็ว่าดีก็ยังปั้นแห้งมาได้แล้ว <laughs> นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก ช่องฟิล์มรถไถซิ่งนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์น้ำนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วครับกดติดตามใหม่นะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็ว่ามีหยังมาฝากหลายนะครับคลิปนี้ก็พามาเมืองเท่านี้แหละนะครับก็ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เปิด